การดูแลตัวเองเท่ากับว่าเรารักตัวเองมากแค่ไหนนะคะ แต่ว่าปัญหาบางเรื่องเนี่ยจะให้เปิดตำราแล้วก็แก้ไขเองเนี่ยก็อาจจะแก้ได้ไม่ตรงจุดค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาเกี่ยวก้อยกันไปพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางกันค่ะ
ช่วงก้อยว้าวว้าวกับก้อย สนับสนุนโดย โรงพยาบาลผิวหนังอโศก โทร 0 2246 5111 www.skinhosptial.co.th โรงพยาบาลเฉพาะทางโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะก้อยก็นั่งอยู่กับแพทย์หญิงสุดสวยของเราในวันนี้นะคะ แพทย์หญิงอัจฉราพรถนอมภูวนาถผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านผิวหนังจากโรงพยาบาลผิวหนังอโศกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหสวยสมกับเป็นแพทย์ผิวหนังเลยนะคะคุณหมอ
อืม ไม่ละค่ะ
<laughs> ค่ะคุณหมอคะวันนี้ก็มีปัญหาข้องใจอยากจะมาถามคือว่าเพื่อนสาวๆหลายๆคนของก้อยเนี่ยนะคะมีปัญหาไขมันส่วนเกินค่ะโดยเฉพาะแถวบริเวณต้นแขนต้นขาแล้วก็เอวทั้งๆที่พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้เป็นคนอ้วนเลยนะคะอยากทราบว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
สาเหตุนะคะก็ถ้าเกิดไม่ได้มีปัญหาด้านอ้วนแต่ว่าเป็นเพศหญิงอะนะคะโดยมากมักจะเกิดจากสาเหตุของ
ค่ะ
estrogen effect ค่ะซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะคะซึ่งจะทำให้เกิดมีการสะสมของไขมันตามต้นแขนต้นขาและก็หน้าท้องนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปกติโดยทั่วๆไปจะถูก counteract ด้วยฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนซึ่งทำให้เกิดการเมตาบอลิซึมของไขมันได้แต่ว่าถ้าเกิดคนไข้คนไหนเนี่ยมีปัญหา
อืม ค่ะ
estrogen effect มากกว่าก็ทำให้เกิดการสะสมได้อะค่ะ
แล้วปัญหาจากไขมันส่วนเกินเนี่ยจะส่งผลเสียต่อสุขภาพเรายังไงบ้างคะ
ถ้าไม่มากนะก็โดยมากจะมีปัญหาเรื่องของความสวยงามอะนะคะแต่ถ้าเกิดมีมากก็อาจจะทำให้เกิดการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อบริเวณนั้นเพราะมันต้องดึงรั้งไว้แต่ถ้าเกิดเป็นมากอย่างขนาดเป็นโรคอ้วนจริงๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของโครงสร้างกระดูกหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการนอนหลับนะคะที่เรียกว่า
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
obstructive sleep apnea ได้อะค่ะที่สำคัญก็คือเส้นเลือดนะคะอาจทำให้เกิดโรคของไขมันในเส้นเลือดสูงหรือว่าเกิดความดันและก็โรคหัวใจที่เรียกว่า
ค่ะอือฮึ อืม
metabolic syndrome อะค่ะ
โอ้โฮอย่างงี้แล้วเราจะมีทางออกยังไงเกี่ยวกับปัญหานี้บ้างคะคุณหมอ
ต้องเริ่มจากการรับประทานอาหารให้ถูกต้องแล้วก็ออกกำลังกายอะค่ะแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าทำไม่ได้อาจจะเริ่มจากการแบ่งมื้ออาหารออกไปเป็น
ค่ะ
4-5 มื้อก็จะดีกว่ารับประทาน3มื้อแต่ว่ามากๆแล้วก็งดอาหารพวกอาหารหวานอาหารขนมขบเคี้ยวอะนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็อาจจะร่วมกับการออกกำลังกายซึ่งการออกกำลังกายก็คือแบ่งออกเป็นการออกกำลังกายโดยรวม
ค่ะ
ทั้งร่างกายแล้วก็ออกรถเฉพาะส่วนนะคะ
ค่ะ
ก็คือควรออกอย่างน้อย2ครั้งต่อสัปดาห์นะคะแต่อาจจะบ่อยกว่านี้ได้ทุกวันได้ก็จะยิ่งดีนะคะ
ค่ะ
แต่ระยะเวลาในการออกนี่ก็คือไม่ควรจะนานเกินไปนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดออกกำลังกายชนิดที่ออกกำลังกายทั้งตัวเนี่ยค่ะที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วมากขึ้นเนี่ยก็ไม่ควรจะนานเกิน40นาทีออกกำลังกายที่ดีก็คือควรจะออกทั้งตัวด้วยแล้วก็ออกเฉพาะส่วนด้วยซึ่งเฉพาะส่วนนี้ก็คือควรจะออกในจุดที่มีปัญหา นะคะทำสม่ำเสมอก็คือจะช่วยได้ แต่ว่าการท่าออกกำลังกายก็สำคัญ คือถ้าออกผิดจะกลายเป็นออกเป็นกล้ามเนื้อแทน
แต่สาวๆบางคนใจร้อนค่ะคุณหมอคุณหมอพอจะแนะนำเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆที่จะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องไขมันส่วนเกินให้หายไปได้เร็วขึ้นไหมคะ
ตัวที่ได้ผลค่อนข้างดีนะคะ Accent Ultra เนี่ยจะเริ่มจากการใช้อัลตราซาวด์ตอนแรกจะ heat ตัว fat cell ก่อนนะคะทำให้ fat cell นี่เย็นลง
อือฮึ
นะคะทำให้ผนังเซลล์ของไขมันเนี่ย
ค่ะ
สลายไปเซลล์ก็จะตายไปนะคะ แล้วก็จะตามด้วยการใช้
อ๋อ
radio frequency unipolar นะคะเพื่อช่วยดันให้ตัวไขมันเนี่ยออกไปจากบริเวณนั้นร่วมกับการนวดด้วย ก็ทำให้ลดทั้งสัดส่วนลดขนาด แล้วก็ช่วยลดเซลลูไลท์และก็กระชับผิว
ค่ะแล้วนานไหมคะกว่าจะเห็นผล
แล้วแต่สภาพปัญหาของแค่แต่ละคนนะคะ
ค่ะ
บางคนก็ทำครั้งสองครั้งก็เห็นแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดปัญหามากก็ต้องทำหลายครั้ง แต่โดยมากปกติทั่วไปก็ต้องทำหลายครั้งอยู่แล้วถึงจะได้ผลดี
อื ม ค่ะ สุดท้ายนะคะอยากจะให้คุณหมอฝากถึงสาวๆที่สนใจการดูแลรูปร่างแล้วก็อยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องไขมันส่วนเกินหน่อยค่ะ
สุขภาพที่ดีควรจะเริ่มจากภายในนะคะ ควรจะนอนพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็รักษาสุขภาพจิตให้ดี เป็นคนอารมณ์ดีอะค่ะ ก็จะทำให้มีสุขภาพทั้งกายและใจที่ดีอะค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็ได้ข้อมูลความรู้ด้านสุขภาพดีๆให้สาวๆได้นำไปปฏิบัติตามกันค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงอัจฉราพรถนอมภูวนาถผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านผิวหนังจากโรงพยาบาลผิวหนังอโศกมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ